โอเคนะฮะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ GHMgamer นะฮะนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากจะบอกว่าลง Windows ใหม่นะครับแล้วก็ข้อมูลเกมหายหมดเลยนะฮะต้องมานั่งเล่นใหม่แน่นอนฮะอาจจะมี การเริ่มเล่นใหม่ของผมนะฮะตั้งแต่เริ่มแรกจนจบเกมก็เป็นได้นะครับผมขี้เกียจโหลดเซฟมาลงนะฮะอยากเล่นเอาในเรื่องมากกว่านะฮะใครที่อยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างดูนะฮะถ้าเกิดมันเข้าท่าหรือว่าคนเมนเยอะอะไรเงี้ยบอกว่าให้เล่นเนื้อเรื่องให้ดูหน่อยก็จะเล่นให้ดูนะครับตอนนี้ก็ สาเหตุมันก็คือผมลืมบอกสาเหตุเว้ยสาเหตุมันก็คือ
Grove Street. Home.
ไม่ต้องมา Grove Street Home เลย
At least it was before I fucked everything up.
คือเนี่ย คือผมลง Windows ใหม่เนื่องจากไวรัสมันมาจาก Steam มันเป็นข้อความหนึ่งครับ คือข้อความเนี้ยมันสามารถโหลดปุ๊บเนี่ย คือมันจะส่งรูปมาว่าจะไปส่งเหมือนเว็บไซต์มาพอเราโหลดเนี่ย มันก็นะฮะก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนใน Steam ทั้งหมดที่ผมมีนะฮะเพื่อนใน Steam ทั้งหมดที่ผมมีนะ ไม่ใช่ผู้ติดตามนะฮะเฉพาะเพื่อนเท่านั้นนะครับคนที่เป็นเพื่อนผมใน Steam ก็ซวยไปนะเป็นไวรัสถ้าเกิดกดเข้าไปก็นะเป็นลูกโซ่ครับเพื่อส่งต่อไปเรื่อยๆนะฮะโหลดแล้วส่งต่ออะไรเงี้ยถ้าเกิดเราไปเผลอโหลดมันก็ส่งต่อให้เพื่อนเราอะไรอย่างงี้นะฮะ โอเคนะครับผมไม่เป็นไรนะฮะเราลง mod ด้วยนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิว mod นี่ก็คือ mod Car accident นะครับผมหรือว่า อุบัติเหตุนั่นเองนะฮะอุบัติเหตุรถคว่ำนะฮะนี่เห็นไหม ผมไม่มีอะไรที่จะซูมให้นะเว้ยคือมันอยู่ตรงนี้นะฮะบริเวณเลยหลังบ้าน CJ เลยนะฮะแถวๆนี้ ถนนละโอ้ยอะไรวะนะ แล้วคือนี่คือช่างภาพหรืออันนี้ป่ะฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างตัดผมอะครับช่างภาพหรือช่างตัดผมเนี่ย เอ้าแล้วทำไมหน่วยพยาบาลไม่มาล่ะครับ ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย คือเอาเป็นว่าเรารู้แล้วว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะฮะชนกับจักรยานหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ชนคนหรือเปล่าแล้วทำไมต้องเป็นตำรวจมาพยาบาลด้วยฮะ คือทำไมต้องเป็นตำรวจพยาบาลไม่เอาพยาบาลมารักษาแล้วฮะ เนี่ยฮะสวยดีนะผมว่าเป็นฉากเหตุการณ์อุบัติเหตุนะฮะหรือว่าอุบัติเหตุ car รถชนนะฮะ car accident นั่นเองอุบัติเหตุรถชนกันนั่นเองครับรถได้บวกกับอันนี้แล้วกันนะบวกกับเขาเรียกว่าอะไรเสาไฟฟ้านะฮะทำให้เสาไฟฟ้านี่เอียงแล้วก็มีคนตาย อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าตายกันยังไงนะฮะชนกันยังไงเรายังไม่เห็นนะฮะแต่ที่แน่ๆคนที่ชนเป็นคนในแก๊งเรานั่นน่ะคนหนึ่งนะฮะเป็นเด็กในแก๊งเราคนขับนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราไป เดินเล่นเดินเล่นกันเก็บของเก็บอาวุธโอ้ย เราต้องเก็บอาวุธตรงนี้ฮะนะ เดี๋ยวผมจะบอกที่ซ่อนของอาวุธนะครับเริ่มแรกในวันแรกที่เราจะเล่น GTA นะฮะเล่นง่ายๆเลย ต้องมีอาวุธก่อน อาวุธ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 อยู่หลังคานี่ฮะอันนึง เอาปีนขึ้นไม่ได้อีกมึงตะเลินแล้วทีนี้ ฝั่งนู้นนะฮะมีปืนพกอยู่ ปืนพกกับอะไรวะ ปืนพกกับไอ้นี่ปืนรัวนะครับหรือว่า UC หรือไม่ก็ จะเลือกเอา UC หรือเลือกเอาทิกไนก็ได้นะ UC จะอยู่ข้างหลังสะพานตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บปืนกันนะฮะ เก็บปืนเก็บปืน นี่ตรงนี้ตรงนี้มี UC ตรงนี้ฮะแล้วก็มีทิกนายอยู่บนหลังคาบ้านสวีทนะครับแต่เราไม่เก็บเราใส่สูตรเลย FUMLCLIP เป็นสูตรอาวุธไม่จำกัดกระสุนไม่จำกัดนะครับ มีแค่ปืน2ปืนนี้เนาะเดี๋ยวเราเอาไปป่วน เขาเรียกว่าอะไรอะอุบัติเหตุนะฮะรถยนต์ นะครับชนกับเสาไฟฟ้านะฮะตายกี่ศพวะเราไปดูดีกว่าไว้เหนื่อยฮะโอ้โหตัวละครนี้แม่งโคตรบอบบางเลยบอกตรง ออกมาผมขอยืมรถหน่อย
G right, Jackie Chump.
นั่นแหละ ขอบคุณมากครับ โอ้ปิดเพลงก่อนเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะฮะ เซ็งเลยฮะก็ต้องมาอันนั้นใหม่หมดทุกอย่างฮะ ดูสิ เขาทำอะไรของเขาแล้วดูท่าลุงคนนี้ถ่ายนะฮะ ดูสักพักนะฮะลุงเขาจะแบบกิ้งกลิ้งนะฮะ แล้วก็คนนี้ด้วยฮะ ถ่ายรูปลุงเขาแล้วก็ตำรวจก็สันนิษฐานฮะ แบบว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วช่างภาพก็ถ่ายรูปผมหาช่างภาพคนเนี้ย เขาไม่ต้องเดินถอยหลังนะนั่งถ่ายนั่งถ่าย ตายกี่ศพวะเนี่ย1 2 3 4 4คนนะ5 6
Bringing the war home, are we?
7คนนะ7ศพด้วยกันนะฮะเฮ้ยใช่วะ1 2 3 4 5 6 7 7นี่วะแต่เรามาลองยิงศพดูฮะศพไม่ยังเลือดเต็มหลอดอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยตายแล้วศพ เอ้าตำรวจแม่งก็ไม่รู้เรื่องเลยผมยิงศพตาย สลบ เฮ้ยตำรวจใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะโอ้ยเหี้ยรถชน เรายิงซ้ำยิงซ้ำยิงซ้ำไม่ตายเรายิงซ้ำฮะ เอาละเหมือนมีการจลาจลเกิดขึ้น ตายตายคนในแก๊งต้องตายเอาตายหารหมดแล้วฮะตอนนี้ เหลือแต่ตำรวจกับช่างภาพตำรวจมาอีกแล้วยิงเข้าหัวแม่งนัดเดียวเอง ยิงเข้าหัวนัดนึง อุ้ยอุ้ยตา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 ยอุ้ยหลบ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 โอ้ไม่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 ตำรวจไม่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  ไม่ไม่ไม่เราต้องหนีฮะหนีเอาชีวิตรอดครับ
You want me to stop, huh?
มึงต้องการให้กูหยุดใช่ไหมอ่ะแต่กูไม่หยุดหรอกนะอุ้ยมีฮอมาแล้วโอ้ชิบหายแล้วครับตำรวจดักหน้าอย่าไม่เอา ตำรวจแม่งมีดักหน้าด้วยโอ้โหแม่งเดินช้าอีกตายแล้วไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยนี่แหละร่างกายอุ้ย
Getting away, buddy.
โอเคนะครับ ก็ mod ก็มีแค่นี้นะฮะ แล้วก็มาบอกสถานการณ์ตอนนี้ก็ อาจจะลำบากนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากให้ cast หรืออยากให้ผมโหลด save มาเล่นเลย save เก่าของผมยังอยู่นะ โหลด save ผมมาเล่นเลยนะฮะ ก็ นะครับ ก็จัดได้นะครับ แบบจะให้ cast ในเรื่อง pure ๆ หรือไม่ก็ลง mod หรือไม่ก็อะไรอีกอะ เอา save เดิมกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะฮะ ขี้เกียจ cast นะ คือเรื่องผมขี้เกียจ cast ในเรื่องมันนาน มันนานมากๆ จะให้นั่ง cast ในเรื่องทั้งวันมันก็ไม่ใช่นะครับผม โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ